君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実
ชี้วันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ดู
のもと
ที่ช็อคโกแลตวิว
ช็อกโกแลต วิล โอ้โห โอเค
ไปค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะ
ไหนนำดูดิ
ไปกันเลย
เออ
何年だっても言えない。後悔したってが回らない。でも言葉はここまで出てるのねえ Summertime 海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのねえ Summertime 夜明けまで海辺走って。
นั่งตัวนี้เปล่านั่งเปล่า
ยังนั่ง โตเชียขาว
อืม
หันหน้าชนกับพี่ชิเลย
เออ
มีไก่ด้วย
อุ้ยจับไก่ดิคะ ไก่ เฮ้ย เออมากินข้าวเออมา เรียกไก่ดิครับ เข้าบ้านเปล่า นี่มีบ้านคนแคะด้วยนะ
มันเข้ายังไงนะ
<laughs> เขาทำไว้ถ่ายรูปเฉยๆนี่ไปดูรถดิรถโบราณเห็นไหมลูกเนี่ยมีปลาคาร์ฟด้วย นี่เห็นไหมปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ขับไหม test ไหมขึ้นดิขึ้นดิ เวสป้า ลองขับดิลูกโอ้โหไง มันเป็นเกียร์น่ะ
นั่งค่ะ ไปบื้นบื้นแม่จะพอไป
ขอไปด้วย
รถโบราณ
ดูทำไมมันพังอย่าง
ขับดิ
ให้พ่อนั่ง
ไป วัยรุ่น ไป ขับดิลูก <laughs> ค่อยๆลงพี่ชี้ ไปค่ะไปค่ะ นี่เราอยู่ในเมืองอะไรปราสาทอะไรเจ้าหญิงเหรอ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลเย้
ป้า
ปลา มีปลาเยอะไหมคะ
ไปโอเคยาคะ
ไป
นี่
โอ้โทรศัพท์ดิครับ เฮ้ยจ๊ะเอ๋ <laughs> อ๋อ อ้าว อืม
ออกไป
มาไป
ออกไปกันเถอะ
เออไปไปไปค่ะ ไปไปนี่ bye bye เก่งมากค่ะ โอ้ย โอ้โห นี่มันไอ้นี่ไอ้เรือเนี่ยบังคับ อ๋อ กัปตัน นี่จะพาไป วันนี้เราจะไปไหนกันครับกัปตัน
ขับเรือไปหาหมีเลยเนี่ย
อ๋อ นี่หงส์ด้วย มีหงส์ด้วยพี่ชี้หงส์ดำเห็นไหมครับ เป็ดร้องไงคะ
จ้ะ
กาบอ๋อ โอ้โห ไหนคะ <laughs> โอ้หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนลูกไม่อาชีต้องจับมือน้องอย่างนี้เดี๋ยวแม่ทำแม่เอา อ่ะหนูหมุน หนูว่าหมุน
คือ เต้นป่ะเต้นแบบพี่ชีป่ะ เต้นเหรอคะ หมุนดิคะหมุนวิววิว